ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านไปอีกหลายวัน แสงออโรราบนท้องฟ้าปรากฏไม่ชัดเจนเหมือนหลายคืนก่อนหน้านี้ เย่เฉินอยู่ในอาร์กติกเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ เห็นแสงออโรราอีกเพียงสองครั้ง เพื่อให้ได้มหาไวโรจนะมุทราเพิ่ม เขาต้องใช้ยาเม็ดเสริมสร้างแหล่งกำเนิดสี่เม็ดแลกเปลี่ยนสองครั้ง ได้มุทราอีกสามสิบสองท่าจากสิ่งลึกลับ มุทราหกสิบสี่ท่านี้ เพิ่มประสิทธิภาพในการเพิ่มพลังวิญญาณของเขามากกว่าเดิมอีกสองเท่า แม้จะมีเหลือยาเม็ดอีกเพียงหกเม็ด แต่เย่เฉินยังคงหวังให้แสงออโรราปรากฏ น่าเสียดาย กระแสน้ำอุ่นในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือทำให้อุณหภูมิยุโรปตอนเหนือสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว และหิมะก็เริ่มละลาย เฮเลนาบอกเย่เฉิน การมาถึงของกระแสน้ำอุ่นจากมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือเป็นสัญญาณสิ้นสุดฤดูหนาวที่ยาวนาน ฤดูหนาวสิ้นสุดยังหมายถึงการสิ้นสุดของแสงออโรราในซีกโลกเหนือ หากต้องการเห็นแสงออโรราในซีกโลกเหนืออีกครั้ง ต้องรอจนถึงปลายปีเมื่อฤดูหนาวกลับมาเยือนอีกครั้ง เมื่อปราศจากแสงออโรรา การอยู่ในนอร์ดิกก็ไร้ความหมาย อย่างไรก็ตาม เย่เฉินคิด หากมุทราที่สิ่งลึกลับในร่างเขาสอนสั่งเป็นมุทราของมหาไวโรจนะแท้จริง ด้วยพลังเหนือธรรมชาติของมหาไวโรจนะ มุทราทั้งหกสิบสี่ท่าที่เขาเรียนรู้มา น่าจะเป็นเพียงส่วนยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้น ความกระหายความรู้แรงกล้า ดุจดังมือทรงพลังที่มองไม่เห็น ผลักดันทั้งร่างกายและจิตใจของเขาไปข้างหน้าไม่หยุดยั้ง เพียงแต่ เวลานี้เขาไม่ทราบ นอกจากแสงออโรราจะมีสื่อใดที่สิ่งลึกลับนี้ควบคุมเพื่อแสดงปรากฏการณ์นี้ได้ ดังนั้น วิธีปลอดภัยที่สุดคือมุ่งหน้าไปแอนตาร์กติกา ฤดูหนาวมาเยือนซีกโลกใต้เวลานี้ เป็นฤดูของแสงออโรรา ยิ่งไปกว่านั้น ลินหวานเออเคยบอกเย่เฉิน เดือนมีนาคมถึงกันยายนเป็นช่วงเหมาะสมที่สุดสำหรับการก่อตัวของแสงออโรราในแอนตาร์กติกา เป็นช่วงที่มุมระหว่างสนามแม่เหล็กโลกกับลมสุริยะมีค่าสูงสุด ช่วงหลายเดือนนี้ อนุภาคจากดวงอาทิตย์มีแนวโน้มจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลกมากขึ้น ส่งผลให้ปรากฏการณ์แสงออโรราสว่างสูงสุด เป็นช่วงเวลาดีที่สุดในการชมแสงออโรรา เวลานี้คือกลางเดือนมีนาคม เย่เฉินถามเฮเลนาทันทีว่า นอร์ดิกมีสถานีวิจัยในแอนตาร์กติกาไหม เฮเลนาพยักหน้า กล่าวว่า นอร์ดิกมีสถานีวิจัยสามแห่งในแอนตาร์กติกา แต่ทั้งหมดเป็นสถานีฤดูร้อน มีคนไปทำวิจัยที่นั่นเฉพาะฤดูร้อน เมื่อถึงฤดูหนาวสถานีปิด นักวิจัยทั้งหมดจะถอนตัวกลับมา เย่เฉินถามว่า นั่นหมายความว่า สถานีเหล่านี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ประจำช่วงเวลานี้ใช่ไหม น่าจะใช่ เฮเลนากล่าวว่า ฉันจะตรวจสอบรายละเอียดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง พูดจบ เธอหยิบโทรศัพท์ออกมา พูดว่า คุณเย่โปรดรอสักครู่ เย่เฉินพยักหน้า เฮเลนาโทรหาสมาชิกคนหนึ่งในคณะรัฐมนตรี หลังจากพูดคุยเสร็จสิ้น เธอแจ้งกับเย่เฉินว่า คุณเย่ ฉันเพิ่งสอบถามรายละเอียด สถานีวิจัยสองในสามแห่งปิดทำการตามฤดูกาลไปแล้ว และอีกแห่งกำลังทดสอบช่วงต้นฤดูหนาวเพื่อเตรียมพร้อมจะเป็นสถานีวิจัยถาวรในปีหน้า ปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่อยู่ที่นั่นสี่คน จะเดินทางกลับบ้านเร็วๆนี้ เรือวิจัยของเราอยู่ระหว่างเตรียมการที่ท่าเรือในอาร์เจนตินา มีอุปกรณ์ใหม่และเสบียงบางส่วนจำเป็นต้องขนส่งไปสถานีวิจัย หลังเจ้าหน้าที่ติดตั้งและแก้ไขจุดบกพร่องของอุปกรณ์เสร็จสิ้น พวกเขาจะเดินทางออกจากแอนตาร์กติกาพร้อมเรือลำนี้ เย่เฉินถามเธอว่า คุณจัดการให้ฉันไปแอนตาร์กติกาพร้อมเรือวิจัยที่จะไปรับคนของคุณได้ไหม และหลังจากคนของคุณจากไป ฉันจะอยู่ที่นั่นสักพักได้ไหม เฮเลนาถามด้วยความประหลาดใจ คุณเย่ อุณหภูมิในแอนตาร์กติกเซอร์เคิลต่ำมาก อุณหภูมิใกล้สถานีวิจัยติดลบ สี่สิบ องศาเซลเซียส และอาจลดลงถึงลบ เจ็ดสิบ องศาหรือต่ำกว่านั้นในช่วงหนาวที่สุด คุณไปที่นั่นอันตรายเกินไปไหม เย่เฉินตอบ ไม่น่าอันตราย แต่ประเด็นหลักคือ ฉันจะอยู่ในสถานีวิจัยของคุณได้ไหม เฮเลนาคอรุ่นคิดครู่หนึ่ง พูดว่า ตอนนี้ฉันยังไม่แน่ใจจะเป็นไปได้หรือไม่ แต่โดยหลักการ หน่วยงานที่บริหารจัดการโดยตรงคงไม่เห็นด้วยแน่นอน ฉันจะทดลองดู จะหาทางไกล่เกลี่ยได้หรือไม่ ลินหวานเออพูดเสริมว่า คุณชาย จะขออยู่ในสถานีวิจัยระดับชาติโดยตรง ผู้รับผิดชอบคงไม่อนุมัติ เรื่องนี้ไม่เพียงเกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากรสาธารณะในทางที่ผิด แต่ยังอาจมีอันตรายด้านความปลอดภัยมากมาย ฉันคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้หากขอผ่านช่องทางปกติ นั่นก็จริง เย่เฉินถอนหายใจ เพียงแต่ฤดูหนาวที่แอนตาร์กติกา อากาศแปรปรวนมาก ถ้าไม่มีที่พัก การใช้ชีวิตคงยากลำบากมาก แม้ฉันฝืนทนได้ แต่คุณและคุณหนูหยุน คุณหนูส้มคงทนไม่ไหว บทที่ เจ็ดพันสามร้อยหกสิบแปด ลินหวานเอ๋อกล่าวว่า บางทีเราอาจทดลองใช้วิธีอื่น ตัวอย่างเช่น ให้เฮเลนาหาทางพูดคุยให้เราไปอาร์เจนตินาก่อน ตามเรือวิจัยลำนั้นให้ทัน แค่ขอติดเรือไปแอนตาร์กติกาก่อน คงเป็นเรื่องง่ายจะจัดการเรื่องพวกนี้ พอไปถึงแอนตาร์กติกา เราอาจใช้การล้วงลึกทางจิตวิทยาให้พวกเขาจากไปเมื่อทำงานเสร็จ ให้เข้าใจว่าเราจะอยู่ที่นี่ต่อ และห้ามพวกเขาเปิดเผยต่อสาธารณะ เย่เฉินพยักหน้าเห็นด้วย กล่าวว่า นั่นเป็นวิธีหนึ่ง อย่างไรก็ตาม ไปก่อนค่อยปรึกษากันอีกครั้ง เฮเลนาเห็นด้วย กล่าวว่า วิธีการของคุณหนูหลินเป็นไปได้ หลังสถานีวิจัยถูกปิดตายจะถูกลืมไปอีกนาน ขอเพียงผู้เกี่ยวข้องไม่บอกออกไป ผู้รับผิดชอบในประเทศจะไม่รู้รายละเอียด นอกจากนี้ นักวิจัยกลุ่มเดียวกันนี้จะกลับไปที่นั่นอีกครั้งหลังสถานีเปิดปีหน้า ตราบที่พวกเขาเก็บเรื่องนี้เป็นความลับ จะไม่มีใครรู้ เย่เฉินดีดนิ้ว พูดว่า ตกลงตามนี้ เฮเลนา คุณช่วยเราติดต่อพวกเขาได้ไหม เราจะไปอาร์เจนตินาตามเรือวิจัยลำนั้นไป เฮเลนาพยักหน้า ถามเขาว่า คุณเย่ ถ้าคุณไปอยู่ที่นั่น หลังจากเรือวิจัยจากไป อาจต้องอยู่ในแอนตาร์กติกานานหลายเดือน ระหว่างนั้นหากคิดอยากกลับมาเกรงว่าไม่มีเรือลำใดยอมไปรับคุณ ไม่เป็นไร เย่เฉินกล่าวว่า สาเหตุหลักคือจะไปปิดด่านบ่มเพาะ เมื่อจดจ่อกับสิ่งนี้ เวลาหลายเดือนจะผ่านไปในพริบตา พูดจบ เขามองไปที่ลินหวานเอ๋อ พูดว่า คุณหนูหลิน สภาพแวดล้อมที่แอนตาร์กติกาน่าจะโหดร้ายกว่าที่นี่มาก เข้าง่ายออกยาก ฉันคิดว่าคุณกลับจินหลิงก่อนดีไหม ลินหวานเอ๋อส่ายศีรษะ ตอบว่า ให้หนูเจียกลับจินหลิงคนเดียว คงต้องคิดถึงคุณชายทั้งวันคืน ยากมีสมาธิทำสิ่งใด ร่วมเดินทางไปกับคุณชายดีกว่า ยามคุณชายปิดด่าน หนูเจียสามารถอ่านหนังสือ คัดอักษร หากมีเรื่องราวใดยังสามารถช่วยรับมือได้ เฮเลนาหัวใจเต้นแรง ฟังคำพูดลินหวานเอ๋อ รับรู้ชัดเจนเธอไม่ปิดบังความเสน่หาที่มีต่อเย่เฉิน ทั้งยังรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่ง ลินหวานเอ๋อมองดูอายุยังน้อยตกหลุมรักเย่เฉินชายวัยสามสิบปีผู้หนึ่ง เธอไม่เข้าใจ ทำไมเย่เฉินอยู่เคียงข้างเธอเสมอ เย่เฉินเองเข้าใจความต้องการพึ่งพาของลินหวานเอ๋อ หลายปีที่ผ่านมาเธอแบกรับทุกอย่างเพียงลำพัง ไม่เพียงเท่านั้น เด็กหลายคนยังพึ่งพาเธอ เธอต้องเข้มแข็งเพื่อแบกรับภาระต่อไป ตอนนี้เธอไม่ต้องดูแลลูกบุญธรรมหรือแบกรับภาระแทนคนอื่นอีกต่อไป เธอเปรียบเหมือนเด็กหญิงตัวน้อยคนหนึ่ง ยิ่งกว่านั้น วันเวลาที่ผ่านมา เขาสามารถปกป้องเธอได้ในระดับหนึ่ง ทำให้เธอได้สัมผัสกับชีวิตไร้กังวลในที่สุด เป็นเรื่องปกติที่เธอจะพึ่งพาเขามากขึ้นในสถานการณ์เช่นนี้ นอกจากนี้ ตัวเขาเองยังรู้สึก ลินหวานเออยอมไปแอนตาร์กติกากับตนเอง นั่นเป็นผลลัพธ์ดีที่สุด เขามีความกังวลแอบแฝง ลินหวานเอออาจตกอยู่ในอันตรายหากเขาไม่อยู่ข้างกายเธอ ดังนั้น เขาพูดกับลินหวานเออทันทีว่า หากเช่นนั้น คุณหนูหลินคงต้องจัดเตรียมของใช้และสิ่งของใช้คลายเหงาเพิ่มเติม เพื่อจะไม่ต้องเบื่อหน่ายเกินไปที่ขั้วโลก เฮเลนาพูดเสริมว่า หลังฤดูหนาวในแอนตาร์กติกามาเยือน ยิ่งใกล้ขั้วโลกใต้มากเท่าใด เวลากลางวันยิ่งสั้นลงเท่านั้น เมื่อย่างเข้าเดือนพฤษภาคมจะเรียกคืนขั้วโลก กินเวลายาวนานกว่าสองเดือน หิมะเหน็บหนาวพร่างพรายทั่วผืนฟ้า น้ำแข็งยะเยือกปกคลุมทั่วผืนดิน ทุกวันคืนมีแต่ความมืดมิด บรรยากาศเศร้าตรมหมองหม่น คุณหนูหลินควรพยายามหลีกเลี่ยงอย่าได้ทนทุกข์เช่นนั้น หลินหวานเออดูเหมือนไม่สนใจ ยิ้มพลางพูดว่า ได้ร่วมทางกับคุณชายทนทุกข์นับเป็นอย่างไร หากเป็นคุณ คุณยินดีไหม เฮเลนาคิดไม่ถึง แม่นางน้อยผู้นี้จะพูดตรงไปตรงมาเช่นนี้ คำถามนี้ทำให้ใบหน้าเธอแปรเปลี่ยนเป็นสีแดงทันที ใช่สิ แอนตาร์กติกเซอร์เคิลหนาวเหน็บสุดขั้ว มีคืนขั้วโลกยาวนาน ไม่เห็นดวงตะวันหลายเดือน มีใครกันยอมใช้เวลาหลายเดือนไปอยู่ที่นั่น แต่เมื่อคิดได้ใช้เวลาหลายเดือนกับเย่เฉิน ความรู้สึกทนทุกข์สูญสลายหายไปทันที แต่เธอทราบดี องค์ราชินีละจากสายตาชาวประชาสักหลายวันนับเป็นการไปพักผ่อน แต่หากตนเองหายตัวไปหลายเดือน ผู้คนจะบ้าคลั่งหรือไม่ เมื่อคิดเช่นนี้ เฮเลนาคิดคำหนึ่งอย่างหดหู่ภายในใจ บางทีฉันควรสละราชสมบัติ ราชินีน่ารังเกียจนี้ใครอยากจะเป็นก็เป็นไป ฉันแม้สักวันเดียวก็ไม่อยากเป็นอีกต่อไป